สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอนครับกับวิธีการทำโยเกิร์ตสับปะรดน้ำผึ้งปั่นนะครับซึ่งส่วนประกอบง่ายๆเลยครับ1นะครับโยเกิร์ต2สับปะรด3น้ำผึ้ง4น้ำเปล่านะครับแล้วก็5น้ำแข็งครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มต้นกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับเราก็เอาน้ำแข็งนะครับใส่ในถ้วยปั่นนะครับซึ่งได้ใส่ไปแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็โยเกิร์ตลงไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเน้นว่าเป็นโยเกิร์ตแบบสูตรธรรมชาตินะครับไม่เอารสผลไม้นะแล้วก็จะให้ดีนะครับก็คือเป็นแบบที่หวานน้อยด้วยนะครับก็คือแบบที่มันลดน้ำตาลนะครับเพราะว่าในสับปะรดเขามีความหวานอยู่แล้วมันจะไม่หวานมากเกินไปคราวนี้เทลงไป1ขวดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เทน้ำเปล่านะครับลงไปในขวดโยเกิร์ตนะครับเพราะว่าตรงเนื้อโยเกิร์ตเนี่ยมันก็จะมีนี่ครับมันจะมีเนื้อติดอยู่ตรงขวดโยเกิร์ตเราก็แบบตึ๊บเอาให้หมดนะ แล้วก็เทลงไป โอเค จากนั้นนะครับเราก็ใส่ เนื้อสับปะรดลงไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ปิดท้ายด้วยนะครับกับน้ำผึ้งนะครับ1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ โอเค ตืด1ช้อนโต๊ะเทลงไปครับ โอเค จากนั้นก็กดเครื่องปั่นได้เลยจ้า ปั่นให้ละเอียดด้วยนะครับ พอปั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่แก้วนะจ๊ะ นี่ครับ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับนี่1แก้วเต็มๆนะครับผม คราวนี้ดมกลิ่นครับ โอเคนะมันก็จะมีกลิ่นนะครับความหอมของสับปะรดนะครับแล้วกลิ่นโยเกิร์ตนะครับมาผสมรวมกันโอ้กลิ่นหอมกลิ่นหอมคราวนี้ก็ชิมรสชาติครับ มันก็จะได้เป็นโยเกิร์ตนะครับที่ มีความ อร่อยเปรี้ยวครับของสับปะรดเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยอร่อย ถ้าคุณใช้สับปะรดเปรี้ยวนะครับ เจอโยเกิร์ตแบบเปรี้ยวๆเนี่ยแบบ เข้ากันมากเลยสำหรับคนชอบเปรี้ยวนะครับเมนูนี้นะครับเหมาะกับคนชอบเปรี้ยวนะครับเพราะเปรี้ยวชอบเปรี้ยวนะครับโยเกิร์ตจะมีความเปรี้ยวสับปะรดจะมีความเปรี้ยวคนเข้าไปผสมเข้าไปครับ อร่อยนะครับแล้วก็น้ำผึ้งนะครับก็จะมาช่วยตัดรสชาตินะไม่ให้มันเปรี้ยวมากเกินไปนะครับ อร่อยครับสูตรเนี้ย จะเหมือนกับสูตรของ รสชาติของนมสับปะรดนะครับของหนองโพนะครับเมื่อก่อนน่ะสมัยเด็กๆนะครับถุงของหนองโพนะครับขายถุงละ4 บาทครับเป็นรสสับปะรดก็ให้รสชาติประมาณนี้นะครับก็สำหรับคนที่กินรสชาติอย่างนี้ได้ก็จะทำให้คุณนึกถึงหนองโพสมัยเก่าๆนะครับที่มันเป็นถุงอ่ะ ถุงละ4 บาทนะครับพี่อันทันอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็ขายถุงปริมาณเท่าเดิมครับ12 บาทนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็ขอจบการสอนคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe
แล้วก็แชร์ด้วยนะ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมนะครับว่าอันนี้นะครับพี่ก็จำหน่ายอยู่ครับกับน้ำผึ้งครับแบรนด์ตามพี่ชายกลางนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่เองนะครับราคาขวดละ50 บาทนะครับก็สามารถติดต่อได้อยู่ line ข้างล่างนะครับเพราะว่า
น้ำผึ้งของพี่อันก็อร่อยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมโอเคครับปิดคลิปไปจริงๆแล้วจ้า